ครับชาว NotebookSPEC ทุกท่านวันนี้ผมจะพามาทดสอบการเล่นเกม Far Cry นะครับ primel นะครับบน Notebook HP OMEN ตัวนี้จะเป็นตัวของปีที่แล้วนะครับ สเปคก็จะเป็น Core i เจ็ด นะครับ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว แรม สี่ กิก การ์ดจอ GTX เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ โอเค เรามาเล่นกันเลยดีกว่า Setting ก็จะเป็นระดับ normal นะครับ ดู frame rate ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับผม จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด อ่ะ ร่วมนะครับ สามสิบ กว่าๆนะครับ Allow in menu ครับ to use เดี๋ยวค่อยละกัน <laughs> นะครับไป เฟรม สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับ ยังเล่นได้ครับ สบายสบายต้นหนึ่งตึบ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 อืม อืม มาสิ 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 search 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 สามเก้านะครับ frame rate ที่ผมเห็นเมื่อกี้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยละกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆเองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปบวกกับพวกมันแล้วกัน เราขอไปเก็บของกัน มีอะไรก็ไม่รู้ผมเก็บหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย จะโดนจระเข้กินไหมเนี่ย Take down โอ้อืม อืม ตาย search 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 มีอะไรบ้าง ก็ยังเล่นได้ครับผม โอเค เก็บมันอีกต้นหนึ่ง ก็จบภารกิจครับ วิ่งกลับ ไปครับไป เฟรมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับ ยังเล่นได้ เอางี้ว่าเดี๋ยวผมขอปรับเป็นระดับ low แล้วกันนะครับ ดูว่ามันสามารถเล่นได้ไหมผมว่าถ้าเป็นเนี่ย ระดับ very high ผมว่าน่าจะไม่น่าจะไหวนะครับ โอเค ระดับ low นะครับ ไม่ต่างจาก normal เท่าไหร่ครับ ก็คือ preset ที่แนะนำเล่นก็จะมี low นะครับ frame rate ค้างอยู่ที่ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีระดับ low แล้วก็ medium นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับฮึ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 บสามารถเล่นในระดับ low ได้ดีเลยครับผมปีนปีนปีนนะครับ เฮ้ย ตกใจเว้ย เป็นไร เป็นอะไร หืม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  เยอะอะ เยอะ อย่าเยอะ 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 ฮิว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  อ๋ออ๋ออ๋อ อยู่ไหนอีกตัว มองไม่เห็น เลิกยิงดิ เลิกยิง เลิกยิง เลิกยิงได้แล้วอีหนู นะครับ โอเค งั้นนะผมขอจบการทดสอบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อ่า สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ frame rate ต่อกับเกม For Honor เลยครับ Setting ก็จะเป็นระดับ Low นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นฉากในโหมด อ่า Story นะครับ บุกครับบุก อืม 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 นะครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับ เล่นได้ครับ สบายสบาย โอเค ไปต่อเลยครับ สามสิบแปด สี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ขนาด texture เยอะเนี่ย ขึ้นมา สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบหก ครับ เล่นได้สบายสบายเลยครับ มา อืม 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 มาสิ อยากไฟใช่ไหม อยากไฟ อยากไฟ แล้วก็ ตายซะ ครับ โอเค สามสิบแปด นะครับ frame rate ยังเล่นได้อยู่ครับ อันนี้เป็นเกมที่แบบใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ เกม For Honor นะครับ อาจจะมี อ่า การหน่วงของ frame rate บ้างนะครับ ก็แต่ยังสามารถเล่นได้นะครับผม ตกเมื่อกี้ผมเห็นว่าผมมัน ยี่สิบเอ็ด เลยเนาะ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยนะครับ medium frame จะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ กว่าๆนะครับ สามสิบเจ็ด โอ้โห ก็ยังถือว่าเล่นได้ครับ สบายๆ ต่ำสุดผมเห็นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ เองนะครับ เล่นได้เลยนะครับ อุ้ย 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 กันไม่ได้เหรอ อย่าลุมดิ ลุมมันตายแน่นอนอ๋อ โอ้ย โอ้ย อันนี้กันแล้วนะเนี่ย อืม อืม เกินไป เกิน เกินไป เกินไปแล้ว เกินไป อืม อืม execution นี่ โอ้อย่าบังดิ เออ สามสิบสี่ นะครับ ยังเล่นได้ครับผม โอเค งั้นเราเปลี่ยน setting กันเลย ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวของ อุ้ย ประมาณปีที่แล้วนะครับ ประมาณปี สองพันสิบห้า นะครับผม อืม เอาก็ โอ้เนี่ยครับมาสามสิบต้นๆแล้วครับโอเคยังถือว่าทำได้ดีครับ ไป สามสิบแปดนะครับ เดี๋ยวนะ ผมปรับหรือยังปรับแล้วนี่ Capture นะครับ ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวของอุ้ยประมาณปีที่แล้วนะครับประมาณปีสองพันสิบห้านะครับผม อืม เอาก็ โอ้เนี่ยครับมาสามสิบต้นๆแล้วครับโอเคยังถือว่าทำได้ดีครับ ไปสามสิบแปดนะครับ เดี๋ยวนะ ผมปรับหรือยังปรับแล้วนี่ Capture นะครับ อย่าลืมดิอย่าลืมขอขอร้องอย่าลืมอย่าลืม อืม นะครับสามสิบกว่าๆนะครับเล่นได้ครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยครับผมขอพักแป๊บนึง มาหายเหนื่อยแล้ว มา หายเหนื่อยแล้วนะครับสามสิบเอ็ดนะครับก็เล่นได้ครับสบายๆเลย โอ๊ยอย่าตายนะ โอ๊ยโอ๊ย อ้าวตายเลยโอเคครับงั้นผมขอจบการทดสอบเพียงเท่านี้แล้วกันครับเรามาต่อกันเลยกับเกม จี ที เอ นะครับ Setting ก็จะเป็นระดับ normal นะครับมาครับ frame rate ตอนนี้ที่เห็นอยู่ที่ประมาณหกสิบห้านะครับหกสิบหก โอเคเดี๋ยวเราลองไปในเมืองเรื่อยๆกันดีกว่าเฮ้ยลืมที่ไม่ได้ที่จะขับรถนะครับ เก้านะครับ ไป สามสิบ สี่สิบ ขับรถดีๆไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ครับสี่สิบหก ห้าสิบต้นๆนะครับก็ยังถือว่าทำได้ครับผมไป สี่สิบสี่นะครับ ชนยับ แก๊งเดิมเลยแก๊งเดิม นั่นแหละแล้วก็เอาปืนมา นี่ ได้ปืนแล้วไปไหน ไปไหน นะครับ ปืนมานี่ frame rate นะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ที่ห้าประมาณห้าสิบสี่นะครับ นี่ตำรวจแพลบ นะครับ เล่นได้ครับสบายๆเลย cover มันอยู่ไหนกันนะเก็บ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  cover ก็เป่ามันเลย วิ่ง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  นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting เลยแล้วกันนะครับตำรวจมันอยู่ไหนวะเนี่ย เป่าเป่าเรามาต่อกันเลยกับอีก setting หนึ่งก็จะเป็นระดับ high นะครับเฟรมจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบนะครับ ลดมา อุ้ยเจอพอดีเลยคนคนมีปืน คนมีปืน อืมตายซะเฟรมอยู่ที่ห้าสิบนะครับ อะไรนักหนาฮะนี่บทซะเลย เฟรมห้าเมื่อกี้ผมเห็นสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบแปดเลยนะครับ อืมเปิดมา แล้วก็รอยิงกับตำรวจเหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละเออเก็บ อืมอืม อืมอืมอืมนะครับเฟรมร่วงเมื่อกี้ผมเห็นตามสุดอยู่อุ๊ย ไอ้เวนเอ้ย เฮ้ย ห้าสิบกว่าๆนะครับห้าสิบสี่ ขอรีเลือดก่อน อึบอึบอึบมาแล้วมาแล้วมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมา อะไรของมัน โอ้ shit โอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยครับก็คือเล่นได้สาม setting เลยนะครับสำหรับ Notebook ตัวนี้ setting ที่จะเป็นระดับ very high นะครับเฟรมสูงสุดอยู่ที่สี่สิบ เจ็ดเลยนะครับเจ้าที่เห็น ไปครับทำเหมือนเดิม สี่สิบสามนะครับสี่สิบสี่ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ อะไร โอเคไปครับไปเอาเฮ้ยเฮ้ยติดบั๊กเหรอ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าติดบั๊ก นะครับสี่สิบสองสี่สิบหกโอ้ย สี่สิบห้าขอนี่ขนาดปรับเป็นระดับอีกระดับหนึ่งก็ยังสามารถเล่นได้มามา โอ้ มาเลย มาสิโอ้โหเฟรมร่วงนะครับเมื่อกี้เฟรมมันหน่วงนิดนึงนะครับ อืมอืมอืม อืม อืม นะครับเฟรมอยู่ที่สี่สิบ up นะครับ ไปไหนเล่านี่สิ นะครับไป ซื้อปืนได้ไหมมีตังค์ไหมเนี่ย สามสิบกว่าๆครับ frame rate เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดนะครับ ปวดเมือง อุ้ยผู้หญิงผู้หญิงเราก็ไม่เว้นนี่เราตบให้เลยตบแป้งนะครับตบแป้ง โอ้โหดูดิ โคตรปวดเมืองสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดนะครับ frame rate สามารถเล่นได้อย่าชนไว้ ใครเอ่ยคุยโทรศัพท์มาขอโทรศัพท์หน่อยไม่ โอเคครับการทดสอบผมขอจบเป็นเรื่องนี้แล้วกันครับนะครับ นะ อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับไม่ร่วงเลยนะครับ อืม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  อืม อืมครับเฟรมอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับไม่ร่วงไปไหนเลย อืม ปึ๊บ เอากดผิด ครับ frame rate หกสิบต้นๆนะครับ ก็ยังเล่นได้ครับสบายๆผมเปลี่ยนตัวดีกว่า นะครับเฟรมหกสิบต้นๆนะครับ อืม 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 เอ้าโดนแข็ง เหมยยา เอย อืม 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 อืมนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยละกันนะครับ อืมโอ้ยกระสุนนะครับ นะครับ frame rate ระดับนี้ อืมนะครับหกสิบกว่าๆนะครับ โอ้แทบตาย แทบตายแทบตายแทบยา ไม่ไหวแล้วน้องเว้ย หาเลือดก่อนเลือดจะหมดนะครับเฟรมอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับโอ้โหเล่นได้แบบสบายๆเลย นี่ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมขอใช้อิซานูกันเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเปลี่ยน setting กันนะครับเอ้ย ครับ เรามาต่อกันเลยกับเกม Overwatch นะครับ setting ก็จะเป็นระดับส่วนของ Epic นะครับ กว่าๆนะครับ โอ้ย แข็ง ไม่เอาสิ ไม่แข็งตอนนี้โหไอเหมย อืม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 โอ้ย เกลียดเหมยอ่ะ สี่สิบกว่ากว่าสี่สิบสองนะครับ จริงๆอ่ะมันเล่นได้อันต้าครับ เนี่ยเล่นได้เลยว่าเฟรมอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว บิน นะครับ โอ้โห เมื่อกี้พอออกมาจากฉากปะทะปุ๊บ หกสิบสาม นะครับ frame rate รอมาเยอะๆกัน ผมอยากใช้ ulti จุงเบย อืม ตูม ไม่โดนใครเลยเหรอ มา อืม นะครับ เฟรม สี่สิบ ต้นๆนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้ครับผม อืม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 แฮกทำไมเนี่ย แฮกเพื่ออะไร โอ้ย เหมย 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 ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวการทดสอบผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ